เข้าสู่ช่วงการเล่นเกมกัน
ครับ
แต่ว่าจะให้คุณซีกับคุณนุนิวเนี่ยเล่นเกมทายใจกันว่ามีใจตรงกันหรือไม่
ครับ อืม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเอาบอร์ดมาให้นิดนึงค่ะ
อ๋อมีบอร์ดด้วย
ถนัดไหมคะ ได้เนาะ
อ่าผมบังใช่ไหมฮะ บัง โอเคมองเห็น
พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คความตรงใจกัน มีทั้งหมด 8 ข้อค่ะ คุณซีคุณนุนิวค่ะ
ครับ
ถนัดเนาะเขียนถนัดเนาะไม่ติดไมค์นะคะ
เขียน ได้ครับ
อ่ะโอเค
ได้ครับ
พร้อมเนาะข้อแรกค่ะ ให้เลือกหนึ่งข้อระหว่าง หนังผี หรือหนังโรแมนติกค่ะ
อืม เอ้ย <laughs>
เดี๋ยวจะให้โชว์พร้อมกันเรียบร้อยไหมคะหนึ่ง
เฮียเขียนเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วหนึ่งสองัสามเปิดเลย
คร บ
ราม
ค่ะ และ
เออ
โอ้ โรแมนติกคู่เลย เดี๋ยวทีมงานนับคะแนนแล้วนะคะว่าตรงกันหนึ่งข้อแล้วอ่ะลบก่อน ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้เลือกระหว่าง กินข้าวนอกบ้านสองคน กับดูซีรีส์ที่บ้านกันสองคนค่ะ
เฮ้ย ต้องเลือกทั้งสองข้อ
ต้องเลือกหนึ่งข้อนะ ต้องเลือกหนึ่งข้ออ่ะคิดก่อนให้เวลาคิดนิดนึงเอาใหม่นะ
อืม
กินข้าวนอกบ้านกันสองคน กับดูซีรีส์ที่บ้านกันสองคน เอ้ยกินไปดูไปอ่ะ
ใช่ไหมครับกินไปดูไป
เออก็จริงนะ โอเค
แต่ว่าเราต้องเลือกนะ เราต้องเลือกหนึ่งข้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าใจตรงกันไหมข้อนี้
อ่าถ้าเฮียจะเลือกเฮียเลือกอันนี้ละกัน
ครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
ไอ้ คุณซีเลือกกินข้าวนอก
หนู
อยากอยากดู
หนูเป็นคนชอบกินก็นี่ไงเฮียพาหนูกินเสร็จหนูก็พาเฮียไปดูที่บ้านต่อ
อ๋อ ได้ ก็นี่จะได้ทำทั้งสองอย่างด้วยไงใช่ไหมก็ตอบคนละอย่างครับ อืม
อืม
ข้อต่อไปพร้อมไหมคะ
ครับผม
ข้อต่อไปให้เลือกระหว่าง ชอบถ่ายรูปให้คนอื่น
เก้าอี้สูงไปนิดนึงครับ
โอเคค่ะเอาแบบว่าได้ไหมได้ไหมถนัดไหม
ครับได้แล้วครับ
โอเค อ่ะมาพร้อมนะ
ครับ
ครับผม
ชอบถ่ายรูปให้คนอื่นกับชอบถูกถ่ายรูปค่ะ
อืม ครับ
อะไรอ่ะ
พร้อมนะหนึ่งสองสามเปิดเลยค่ะ
อืม ครับ
โอ้ยน่ารักใช่ไหมถ่ายรูปให้คนอื่นเหมือนกันเลยข้อนี้เหมือนกันอ่านลบได้เลยเดี๋ยวต่อเลยนะมีอีกหลายข้อเลยข้อต่อไปเขาบอกว่า
เหมือนกันครับ
ชอบ text แบบพิมพ์ข้อความหรือชอบโทรค่ะ
ครับ
ชอบ text หรือว่าชอบโทร
อืม ครับ
ครับ
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ชอบเทค
ไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
ก็ดีแล้วถ้าเหมือนกันก็มีแต่เทค
อืม ใช่ถ้าเหมือนกันเรา
ถ้าโทรก็จะโทรอย่างเดียวไม่มีเทค
ใช่
จริง
เพราะว่าเราคุยกันโทรแบบโทรคุยกันตลอดเวลาไม่ได้ไงต้องมี text ด้วย
มีเหตุผลมีเหตุผล
เรา เราโทรคุยกันไม่ได้เทคไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ค่ะ
อยู่กันทุกวันเลย จริง
ตอนนี้ขาเก้าอี้ดิฉันม้วนไม่รู้จะม้วนยังไงแล้วนะคะเขินแทนแล้วค่ะอ่ะข้อต่อไปพร้อมนะคะ น้องหมาหรือน้องแมว
อืม
น้องหมาหรือน้องแมวนะคะ โซนลองเดาไหม
ครับ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ครับ ทำไมอ่ะตัวจริงชอบหมาเหรอ
ก็วันนี้อยากตอบเหมือนเฮีย
ชอบ ชอบหมาหรือว่าชอบหมาหมา อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเลิกลักเลิกลักกันหมดเลย
อ่ะต่อกันเลยนะต่อกันเลยนะมีอีกหลายข้อ ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไป ดูซีรีส์หรืออ่านการ์ตูน ดูไอ ดูซีรีส์หรืออ่านการ์ตูนค่ะ <laughs> น้องโตมาเหรอ ดูซีรีส์หรืออ่านการ์ตูนค่ะ
ดูซีรีส์หรือดูการ์ตูนหรืออ่านการ์ตูนนะครับ
อ่านค่ะหนึ่งสองสามเปิดเลยค่ะ
อ่าอ่านก็ได้
ดูซีรีส์คร
อ่านครั
บั
บ
อ่า
แซวกัน
แต่เมื่อคืนเห็นดูอยู่นะการ์ตูน
ก็อันนี้
เรื่องอะไรนะที่ดูเรื่องอะไร
เออ
แล้วก็มีหนูบ่นด้วยบอกว่า อุ้ยโอดูมันดีต่อเลยติดพันอยากนอน
โอ้มัน มันดูค้างไว้แล้วมันดูไม่จบมันค้างคา ครับดูเรื่องอะไร ผู้กล้าโลกครับ ใน Netflix
อ๋อ
ครับแต่เคยดูไปแล้วแหละครับ
อ่ะต่อนะต่อนะต่อนะ
ได้ครับ
ข้อต่อไปค่ะข้อ7ละแต่งตัวไวเวอร์กับ แต่งตัวนานเวอร์ แต่งตัวเร็วหรือว่าแต่งตัวช้านั่นเอง โอ้ยคิดนานนะอันนี้
มันแล้วแต่วัน
ถ้า 5 นาทีเราเรียกว่านานไหม
<laughs> อ่ะ
เรียกว่าเร็วเนาะถ้า1 ชั่วโมงเราเรียกว่านานหรือเร็ว นานแล้วใช่ไหมโอเค พร้อมนะ
ถ้า 20 นาทีนานไหมฮะ
หนึ่ง
ไม่นาน
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม
นานมั้งครับ อืม
นานนี้กี่นาที
ไม่รู้ว่าก็ อืม แมทชุดอยู่ครับก็เลยนาน
ไม่ได้รวมอาบน้ำใช่ไหมฮะแค่แต่งตัว ใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะครับผม
ครับ ต่อดีกว่า
อ่ะต่อเลยข้อสุดท้ายแล้วค่ะ สระผมก่อน หรือถูสบู่ก่อน สระผมก่อนหรือว่าถูสบู่ก่อนคะ ข้อสุดท้ายข้อที่8
ครับ
หนึ่ง
ครับ
สองสาม
สระผมก่อนครับ
สระผมก่อนครับ
ครับ
สระผมก่อนเดี๋ยวนะอันนี้ถามเองนะ คุณนุนิวชอบโดนสระหรือว่าเป็นคนสระให้นะ
อืม อืม
ไม่รู้เลยเขินเลยคุณซีล่ะคะคุณซีล่ะคะ
ครับ
ชอบให้คนสระให้หรือว่า
ชอบ ชอบโดนสระฮะ
เออชอบโดนสระ
เวลาโดนสระเราจะโดนนวดด้วยชอบ
เออ
เออ
มันไม่พอ
มันก็สบายนะเวลาแบบมีคน
เออไม่พอ
ผ่อนคลา
จริงๆเคยไปแบบร้านตัดผมแล้วอยากซื้อที่สระผมมาวาง
ย
แล้วให้คนแบบสระให้อะไรเงี้ยมันฟินมาก
อ่ะโอเคเกมแรกจบไปแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณซีคุณนุนิวด้วย
ครับผม เออ
ทีนี้เราก็รู้กันแล้วนะว่าคุณซีกับคุณนุนิวใจตรงกันหลายเรื่องมากๆเลยเนาะ